อีกคนหนึ่งนักร้องนะครับพี่วิโรจน์ยอดรัก มาไหมฮะอยู่ไหมฮะถ้าอยู่เดี๋ยวเชิญนิดนึงฮะเป็นลูกหลานของพ่อไม่เป็นไรนะอ่ะถ้าไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวเข้าสู่ที่การต่อเนื่องเลยขอบคุณท่านสส ท่านสจและทุกท่านด้วยครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่เอี่ยวดาราฉายนะครับดาวตลกดารานักแสดงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ พี่สาวเรือนใจจันทิมานะครับมีความปลื้มปิติและยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ทุกท่าน ทั้งแฟนเพลงนะครับ ทั้งเรา ติดตามนะครับแฮปปี้สตาร์โชว์วันนี้อยากจะกล่าวขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นลูกสาวของพ่อนาคนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทน พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านนะคะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่สละเวลา มาเป็นเกียรติ ให้กับพ่อนาคนะคะ ขาดตกบกพร่องสิ่งใด ก็กราบขออภัยและน้อมรับด้วยแต่เพียงผู้เดียวค่ะกราบขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับถ้าขาดตกบกพร่องไปนะครับรวมถึงนักจัดรายการนักข่าว นะครับทุกท่านครับผู้สื่อข่าวที่ได้มาทำข่าวกันนะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์นะครับ เจ้าของเว็บไซต์บ้านคนรักลูกทุ่งก็มาทำข่าวนะครับลงทางสื่อ YouTube นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มลีศรีบึงกาฬพี่อลิสาสาวย้อนะครับพี่อุ้มชนาทนะครับพี่เดี่ยวดาราฉายและที่จะลืมไม่ได้ศิลปินแห่งชาตินะครับให้เกียรติมาในวันนี้พ่อกำปั่นบ้านแท่นแม่ประวัติโชคชัยนะครับ โอ้ฟ้าดินไม่สามารถยับยั้งได้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ในไพศาล ต่างหมุนเวียนเปลี่ยนไป ให้ตามกาล เหลือสิ่งเดียวเท่านั้น คือธุลีขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนที่ท่านประธานจะขึ้นทอดผ้ามาบังสุกุลนะครับขอเรียนเชิญอสมทุกท่านครับ ที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับ ได้มาเข้าแถวเพื่อทำความเคารพท่านประธาน และให้แขกผู้เกียรติได้เห็นหน้าเห็นตากันครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับอสมครับ
นี่ท่านสส เจ้าของเว็บไซต์บ้านคนรักลูกทุ่งครับมาทำข่าวให้เรา
ท่านผู้มีเกียรติครับท่านประธานที่เคารพครับเขาเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้าท่านขณะนี้นะครับคือผู้ที่ ยิ่งใหญ่ช่วยกันเสริมสร้าง ทางด้านสุขภาพอนามัยให้กับชุมชนของเรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนท่านช่วยกันอย่างนี้ทุกครั้ง เพื่อที่จะ ช่วยคัดกรอง ตลอดจนจัดระเบียบในการ วางดอกไม้จันทร์นะครับ ครับขอเชิญทุกท่านได้เข้าประจำที่ปฏิบัติหน้าที่ ได้มาแต่เช้าทำงานแต่เช้านะฮะ ครับลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาเขตเก้า